สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับผมหนุ่มนิรันดร์นะครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่เมืองคังวอนโดนะครับ จุดบริเวณที่ผมอยู่ก็เป็นเมือง ชอลลอนนะครับชอลลอนขึ้นมาจากโพชอนขึ้นมานะครับก็จะถึงเมืองชอลลอนนะครับ ซึ่งมีบริเวณชายแดนติดกับประเทศเกาหลีเหนือนะครับตรงจุดบริเวณที่ผมอยู่นี่ก็ ถือว่าใกล้อยู่ใกล้เกาหลีเหนือพอสมควรนะครับ ภูเขาลูกที่ผมมาก็ชื่อบุกเกซันนะครับผม ความสูง 1,054 เมตรนะครับ ภารกิจวันนี้เราก็จะมาท้าลมหนาวกันนะครับผมเราจะมาดูว่าการเอาชีวิตรอดนะครับผมท่ามกลางอากาศเต็มหนาวนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จัดเต็มเรื่องอุปกรณ์มาพอสมควรนะครับ ก็จะสังเกตจาก สัมภาระที่ผมแบกมาแล้วครับผม เต็มหลังเลยครับ น้ำหนักตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ประมาณ22-23 กิโลกรัมนะครับผม ต้องแบกขึ้นไปบนภูเขานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับระยะทางที่ผมขึ้นไปก็ไม่ไกลมากนะครับ ตรงจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ก็ความสูงก็ขึ้นมา700 เมตรแล้วนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกครับเราสามารถ ให้แท็กซี่นะครับมาส่งถึงจุดบริเวณนี้ได้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับได้เวลาอันควรละเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เพราะวันนี้ ได้ข่าวว่าอุณหภูมิจะลงต่ำมากครับผมตอนเช้าพรุ่งนี้ก็เห็นว่า คาดว่าอุณหภูมิอาจจะลดลงถึง-20 องศานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันครับผมพรุ่งนี้เช้าไปดูกันครับว่า อุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ go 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 ไป เพื่อไม่เสียเวลา ตอนนี้เรามาถึงข้างบนแล้วนะครับ มาถึงจุดกางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวผมก็จะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวกางเต็นท์เลยนะครับ
혼자 미쳐가지고 아주 그냥.
นี่เป็นสภาพในเต็นท์ หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ยังหัวค่ำอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเมฆอันนี้ก็เกาะเต็นท์หมดแล้วนะครับเพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ลงถึง-18 องศาแล้วนะครับ ผมก็อยู่ในถุงนอนแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วข้างนอกหนาวมากเลย-18 องศาแล้วตอนนี้ คาดว่าตอนเช้าน่าจะเลย-20แน่นอนตอนเช้านี่ เพื่อนๆอาจจะสงสัยไหมครับว่า ส่วนไหนที่มันเย็นที่สุดเลย มันน่าจะเป็นส่วน เท้านะครับ ส่วนเท้านี่มันเย็นที่สุดเลย วิธีป้องกันนะครับ ไม่ให้เท้ามันเย็นนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ยังไงก็ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับที่โชว์เท้าให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนว่าผมใส่กี่ชั้น ชั้นแรกก็จะเป็นถุงเท้านะครับถุงเท้าธรรมดานะครับ ผมใส่เป็นถุงเท้า วูนะครับขนแกะนะครับ ซึ่งมีความหนาพอสมควร แล้วก็ชั้นที่สองผมจะใส่เป็น ถุงเท้าของ ลาฟนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ เพิ่มความหนานะครับ ใส่เข้าไปเป็นชั้นที่สอง ถ้าไม่หนาวมาก ใส่แค่2ชั้นก็โอเคนะครับ ถ้าไม่เกิน-8นะครับ2ชั้นนี่เหลือเฟือ แต่วันนี้-18คาดว่าจะถึง-20แน่นอนเลย จะต้องเพิ่มตัวนี้อีกชั้นนะครับตัวนี้จะเป็น ขนเป็ดนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะถ้าบีบมันจะเหลือแค่นี้เอง ผมใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะครับอาจจะโฟกัสมันไม่ทำงานนะครับเพราะผมตั้งมันนวลนะครับยังไงก็ ลองดูนะครับ พยายาม ตั้งกล้องไว้ห่างๆนะครับ ใส่นี้ไปชั้นนะครับตัวขนเป็ด มันมีปัญหาการถ่ายทำนะครับวันนี้เพราะว่าอากาศหนาวจัดมากครับผม วันนี้ผมไม่เอา GoPro มาถ่ายเลยนะครับเพราะผมรู้ดีว่า GoPro ไม่รอดแน่ถ้ามาถ่าย ผมก็เลย เอากล้องใหญ่นะครับถ่ายอย่างเดียว วันนี้ ผลปรากฏว่า มันก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผมสังเกตว่า มัน เฉยๆยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะแปลกๆอยู่ครับผม ผมใช้850อยู่นะครับตอนนี้ ใช้850ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ รู้สึกว่า ถ้าเจอสภาพอากาศหนาวจัดนี่จะสู้กล้องตัวใหญ่อย่างD4 ที่ผมเคยใช้นะครับไม่ได้นะครับ D4 รู้สึกไม่เคยมีปัญหาเลยเวลาเจออากาศหนาวๆนี่ นี่นะครับ ใส่ทั้งหมด3ชั้นนะครับ ลักษณะการใส่เป็นชั้นเป็นชั้นเป็น layer ก็เหมือนใส่เสื้อผ้า เลยครับผม ไม่ต่างกับใส่เสื้อผ้าเลยครับ อุ่นสบายนะครับทีนี้ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวว่าจะเย็นเท้าเลยครับอุ่นเลย แล้วเวลาออกไปข้างนอกมันจะมีรองเท้านี่อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรองเท้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าสำหรับใส่ อยู่รอบๆแถวนี้นะครับ ไม่ได้เดินไปไหนไกล มันทำให้เราสะดวกนะครับไม่ต้องมาใส่รองเท้า trekking ตัวนี้นะครับอันนี้จะใส่ช่วงเดินขึ้นเดินลง แต่เวลาถึงข้างบนแล้วเราก็จะใส่แบบนี้มันจะสบายเท้าครับผม เวลา รอชมพระอาทิตย์ขึ้นแสงเช้านี้ ไม่ต้องกลัวแล้วอุ่นทั้งตัวเลยครับ เท้านี่ก็ไม่เย็น สังเกตนะครับ เวลาเรา ออกไปถ่ายรูปนี่ อุ่นหมดทั้งตัวครับแต่เท้านี่จะเย็น แต่ปวดเท้ามากเลย ใช้850ถ่ายคลิปนะครับก็จะลำบากเลือกมุมกล้องหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผมจะเรียน fisheye นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นหน้าผมเต็มๆนะครับ ก็ตอนนี้อยู่สภาพอยู่ในเต็นท์นะครับผม ทำอะไรมากไม่ได้ละ จะว่าอยากออกไปข้างนอกอยากจะไปถ่ายดาวนะครับเพราะว่า ท้องฟ้าคืนนี้ใสมากเลยแล้วก็แถวที่ผมอยู่นี่มันอยู่ใกล้เกาหลีเหนือนะครับ ท้องฟ้านี่มืดมากเลย เพราะแถวนี้แสงไฟในเมืองไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีแสงไฟในเมืองรบกวนนะครับท้องฟ้าดาวสวยมากเลย แต่ ผมจะต้อง save พลังงานแบตกล้องไว้ด้วยนะครับเพราะว่าข้างนอกหนาวมากเลย ถ้าจะเอากล้องไปตาก ไปถ่ายดาวหมุนตาก อากาศเย็นๆ-18นี่ผมว่า สงสารกล้องนะครับกลัวกล้องจะน็อกนะครับ เพราะว่า850รู้สึกว่า850นี่ ผมบอกเลยนะครับเจออากาศ หนาวจัดถึง-18เข้าไปนี่ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนี่โฟกัสจะวืดๆครับผมโฟกัสจะวืดๆไม่ค่อยแม่น auto focus ไม่ค่อยแม่นครับผม จะต้อง คอย manual ตลอดเลย แล้วก็เวลาถ่ายคลิปนะครับรู้สึกภาพมันหน่วงๆนะครับภาพมันจะหน่วงภาพมันแบบ มันจะไม่แบบ smooth นะครับมันจะดูแบบหน่วงๆยังไงก็ไม่รู้นะครับดูแล้วผิดปกตินะครับเจออากาศเย็น แล้วก็ ระบบ viewfinder นะครับเวลาเรามองช่องมองภาพรู้สึกจุดโฟกัสมันติดๆดับๆยังไงไม่รู้ คือสรุปแล้ว มันแปลกๆนะครับผมมันแปลกๆแสดงว่ามันแพ้อากาศเย็นนะครับขนาดเป็นกล้องใหญ่นะครับก็ยังแพ้อากาศเย็นไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าจะเอา GoPro มาถ่ายนะครับวันนี้ผมไม่มาเลยผมรู้เลยว่า GoPro มานี่น็อกเนี่ยเอามา แบกมาหนักกว่าเปล่า เพราะว่า แบตเตอรี่ก็หมดไปแล้ว ผมเอาไมค์ ตัวรถนะครับไมค์รถ ไวเลสนะครับไมค์นอกนะครับเอามาใช้งาน ปรากฏว่า ใช้ได้ไม่กี่คลิปพอมาถึงข้างบนนี่ แบตหมดเกลี้ยงเลย มาเจออากาศเย็นนะครับหมดเลย สู้อากาศเย็นไม่ได้ ก็ต้อง พึ่งไมค์ที่กล้องเอานะครับตอนนี้ ก็เลยถ่ายอะไรให้เพื่อนชมมากมากไม่ได้นะครับผม เพราะว่าอากาศหนาวมาก อากาศหนาวมาก เดี๋ยวก็จะนอนแล้วครับเพราะทำอะไรไม่ได้ละรอ นอน Merry Christmas รอ ดูสภาพอากาศตอนเช้าอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ที่ผมตั้งใจมานอนท้าลมหนาวโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วผมทำลายสถิติในการมานอน ช่วงหน้าหนาวไว้ที่-18 องศานะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้นี่ปรากฏว่าตอนนี้ก็-18 องศาละคิดว่าปีนี้ทำลายสถิติเก่าแน่นอนเลย แต่ว่าตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวตอนเช้าคอยดูกัน คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ-12 องศา หรือว่าอาจจะถึง-25 องศาเลยก็ได้นะครับ ไม่แน่เหมือนกัน เพราะจุดที่ผมอยู่นี่สูงเหมือนกันตั้ง 1,000 เมตร นี่นะครับภาพในสภาพภายในเต็นท์เดี๋ยวตอนเช้ายังไงโอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าเราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะครับ อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับทริปนี้ก็มันไม่ใช่ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ คือการเตรียมพร้อมที่ดีครับผมถ้าเราเตรียมพร้อมที่ดีเราก็สามารถ มากางเต็นท์นอนท่ามกลางสภาพอากาศ ที่หนาวจัดได้นะครับผมเพราะว่า ผมมีถุงนอนที่ รับ ได้ถึง-40 องศานะครับ เกิดไปนอน-18ก็ยังชิวๆนะครับผมก็นอนถ้าเข้าที่ถุงนอนแล้วอุ่นสบายเลย ไม่อยากจะออกไปเลยครับผม เดี๋ยวคืนนี้มาดูครับว่าจะรู้สึกยังไง เพราะว่าคืนนี้รู้สึกจะหนาวมากเลย สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้เช้าวันที่ 26 ธันวาคมนะครับอุณหภูมิข้างบนที่ผมวัดได้ตอนเช้านี้ก็อยู่ที่-30 องศานะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม-30 องศานะครับวันนี้ ถือว่าทำลายสถิติเก่าของผม ไปเยอะเลยครับจากที่เคย มานอนช่วงฤดูหนาวนะครับทำไว้ที่-18 องศานะครับปีที่แล้วปีนี้-30เลยครับเท่าตัวเลย ไม่อยากเชื่อ รอดมาได้ครับ นอนได้นะครับเมื่อคืนนอนได้ นอนอุ่น ได้อยู่นะครับจนไม่อยากลุกออกมาเลย แต่ว่าตอนนี้ร่างกายเฉยมากครับผมทำอะไรเร็วไม่ได้ครับผม ปวดมือมากครับคือว่าเราถอดถุงมือนานไม่ได้ ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ลำบาก control กล้องยากมากเลย เดี๋ยวจะเก็บเต็นท์แล้วนะครับพวกคนเกาหลีเขาเริ่มเก็บเต็นท์กันละ ถ้าผมอยู่คนเดียวก็จะเหงาๆไม่รู้ก็เริ่มเก็บกันแล้วต้องรีบเก็บแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับยามเช้า มันถ่ายยากมากเลยมันหนาว ไปดูสภาพเต็นท์นะครับ